เรามาเจอกระรอกฝรั่งค่ะตัวนิดเดียวค่ะตัวไม่ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นนางแบบ ตัวไม่ใหญ่ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวจ้า ตัวก็สีแดงเนาะ ตัวสีแดงค่ะ นี่เด้อ เห็นไหมคะกระรอกฝรั่งตัวแดงค่ะ จะเอ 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 เขาก็เล่นนะนะนะตัวนิดเดียวค่ะ ไม่ใหญ่เหมือนกระรอกไทยเนาะ นี่ค่ะ กระรอกฝรั่งหน้าตาแบบนี้ค่ะ เขาจะกระโดดหรือเปล่า จะเอ๋ นี่ค่ะ อุ้ย สวย ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ ตัวแดงค่ะ ตัวแดงทั้งตัวเลยเนาะ งามมาก ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ อย่าหนีสิ กระรอกฝรั่งตัวก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ดูให้เห็นหน่อย ให้เห็นหน่อย จะเอ จะเอ เจอแล้วนี่ค่ะ กระโดดไปแล้วนุ่นกระโดดไปแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมคะนี่ หน้าตากระรอกฝรั่งก็จะเป็นเหมือน เหมือนใครนี่ ดูตัวก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ต้น ตัวแดงค่ะอันนี้ หนีละหนีละหนีละ ไม่เห็นละ ไม่เห็นละ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ตามไม่ทันละ มันบัง มันบัง ไปละ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ก็นี่ไงเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดเนาะ นี่